โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมนะครับกัน Channel วันนี้อยู่กับเกม อาย The Horror Game วันนี้นะครับ ผมนะครับ จะมาเล่นด่านโรงพยาบาลนะครับ กับผีชาลีนะครับ มาดูกันจะเป็นยังไงนะ โอเคแป๊บนึงนะใส่ไมค์แป๊บ โอเคครับผมนะ ผมใส่ไมค์แล้วมาเริ่มกันเลย ขอเอาโหมด normal พอนะครับย้ำว่า normal ยังไม่เอา hard นะ มันยาก โอเค ผมว่าผมจะทำผีทุกตัวในด่านคฤหาสน์ด้วยนะ นี่ยังเป็นวันโอกาสฮาโลวีนนะครับ ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนะช่วงนี้ ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนะครับ ผมก็ต้องเล่นเกมผีสิ ใช่ปะล่ะ เดือนไหนเป็นเดือนของเทศกาลอะไรผมก็จะเล่นอย่างนั้นแหละครับ นะ แต่เดือนหน้าเทศกาลอะไรวะ ไม่รู้นะ <laughs> มันมีเทศกาล ไปเลย เข้ามาขโมยเงินโรงพยาบาลครับ มาเก็บกันเลยครับ ปึ๊บ เก็บ เฮ้ย จะมาเร็วไม่ได้นะผี เก็บถุงครับ เรื่อยๆนะ แดงบวกแดงเท่ากับถุงนะครับ ผีไม่มาใช่ปะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อะไร ปึ๊บ <laughs> โคตรเร็ว แดงบวกเขียวครับ เท่ากับพรางตัวนะครับ อืม น่ากลัวจังวะ ไปละ แดงบวกเขียว จำไว้นะ แดงบวกเขียว ไปฝั่งนู้นก่อนเลยดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งมานะ กินดี โอ้โห โคตรมึนเลยทุกคน เวียนหัวมาแล้วในเกม ผมเบื่อไอตอนมันมึนหัวมากนะครับ มีคนเบื่อไหม <laughs> หวัดดีรูป ไอรูปชาลี ชาลีเขาคือพ่อของกระสือ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะ รู้กันหมดแล้วแหละจริงๆถ้าใครเขาเล่นเกมนี้จะรู้กันหมดแล้วนะ ว่าเขาไม่ใช่ครับผมนะ เขาคือพี่เต้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟึบ ผมไม่ต้องกลัวนะมันคือโหมด normal นะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นโหมด normal ไงล่ะ ผีชาลี แต่ตอนนี้ต้องหาน้ำยาด่วนละ มันวาร์ปได้มันหา ไม่มีน้ำยา ขอร้อง เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยไปดีแล้ว อยู่ข้างบนครับตอนนี้ อย่าซ้ำอย่าจำสแกนมาหาผมนะเว้ย ชาลี เขาเป็นเพื่อนผมนะครับ โอเคเข้ามาได้ครับหูแดงเต็มเลยว่ะ แดงบวกเขียวครับ ไม่มีเลยอะเขียว ขึ้นบนไปละ ผมขึ้นบนด่วนเลย โหรีบไปแล้ว ไม่ใช่เขาวาร์ปมาตรงนี้นะผมตกใจมากนะ เฮ้ยเข้าก่อนอยู่ชั้นนี้ โอเคเก็บอายครับตอนนี้ อายต้องเยอะๆหน่อยนะ คลิปนี้เหมือนเล่นช้านะครับ ไม่มีเลยเหรอ น้ำยาเขียวไม่มีเลยครับ มีแต่ขวดเหล้านะ <laughs> ฟึบเก็บครับ ครบแล้วอะ ห้องนี้ห้องสีชมพูนะครับ ตำนานห้องสีชมพู เก็บครับโอเครอดแล้วแหละ ได้เวลาไป แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องผมด้วยนะ แต่ตอนนี้ต้องรีบไปแล้วนะครับ แม่งวันเต็มเลยว่ะ ไปละ โอเค ได้สี่สิบเหรียญ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe กับช่องกัน Channel ด้วย เออสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ bye นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย